ไก่ทอง
พอแล้วมั้ง
เยอะไหมนะ
นะ
เผื่อตอนเย็น
นะ เหลือก็ จะกินได้หรือเปล่า
ข้าวต้มไง
อย่าฝากชีวิตดีๆไว้ที่ฉัน มึงอย่าเพิ่งเผื่อตอนเย็นเอาตอนนี้ก่อน
ติดแล้วคนละ
โอ้ ตีเจอพัด เรียบร้อยป่ะ
ยังเดี๋ยวรอเม็ดแตกก่อน
ถ้ามึงอยู่กับเก่งกูก็ยังไม่ได้ใส่
กางเกงก็ไม่ได้ใส่
วันนี้เราจะได้กินผ้าเช็ดน้ำใครไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวรอดู
ข้าวเช็ดน้ำไม่มาเช็ดน้ำ
เอาไป
จะมาผ้าเช็ดน้ำอะไรแล้วโอ้ย
เอาไป
เออ
โอ้ยเมื่อกี้
ทิ้งไป3 2 action
เดี๋ยวเรามันจะดูผ้าเช็ดน้ำ นะ
โอ้ พอเหนื่อย อ่ะแอนพูดสิ ยันเบาหัวจัด
แค่
โอ้
ครับอย่าแซวสิ
ถ้าได้โอ้ย จะบัส ถ้าได้ใบเตยนะ ขอ ไปแอบทำคนเดียวอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย โทรสั่งข้าวป่ามาไว้ข้างหลังหรือเปล่าวะ
นี่เรากำลังดื่มน้ำอยู่
นี่อันนี้ต้องคนอีกไหมครับ
ฮะ
ต้องคนไหมเราเนี่ย
ไม่ต้องคน เดี๋ยวจะนี่แหละ เดี๋ยวคอยดูครับจะได้เรื่องหรือเปล่า
สบายใจขึ้นเยอะเลยครับ
มีวิธีครับ
เมียรอดูความสำเร็จอยู่
รอซ้ำเติมมาเนี่ย แทนที่จะมาประสงค์ประสาน
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ เธอหยิบนู่นไหมหยิบนี่ไหมไม่ฮะ ไม่บอกนะไม่ทำว่ะ ช่วยไม่ช่วยโอ้โหอะไรเนี่ย เธอเอานุ่นไหมจะกินได้ไหม ร้านอยากทำว่ะ
จะไม่จบเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับสุดท้ายเป็นไงข้าวต้มมั้ยนะ
นี่ได้แล้วนี่ข้าวต้มยังไงเราเอาน้ำออกแล้ว ข้าวต้มแห้ง
เดี๋ยวมันอืดใช่ไหม
ข้าวต้มแห้ง
ความร้อนไม่ต้องโดนขอบทั้งหมด
อันนี้ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ผมว่ามันน่าจะได้แล้ว
แค่ข้าวหม้อเดียวนี่หมดเมมไปครึ่งนึงแล้วเนี่ย
จะไปตัด
เริ่มแล้วครับรัด ควันแห้งๆเริ่มออกแล้วครับ ไม่ได้
ถ้าเริ่มมีกลิ่นไหม้ก็
ได้
ใช่
นี่มันเป็นคั่วเข้มคั่วเข้ม ได้ดมด้วย ต้อง ทั้งร่อนทั้งดม
ยัง
ปากกามาเยอะเลยปากกา
มันต้องเป็นข้าวสาวให้ถ้าข้าวคนแก่ให้แดกไม่ได้เลยแข็ง
เออ
โอ้โหเฮีย
กำลังได้กำลังได้ อีกหน่อยอีกหน่อยโอ้โหเอ้ย มาอีกแล้ว จะอากอากเลยนะ เออ
อ๋อ
นี่ ทิ้งไว้ก่อนเหรอครับ
จริงดิ ทิ้งให้มัน
ให้มันรู้อ๋อ
จะกินได้เลยได้อย่างไร
เฮ้ย ได้ เอาเรื่อง
โอเค
เออเดี๋ยวไอ้ทิ้งไว้หน่อยนึง
เนี่ยทิ้ง
ให้มันคลายความร้อน
คลายความร้อน คนมะพร้าวอีก ไม่แก๊สไฟไม่พุงไม่พอ
เออ
หม้อข้าวมันดีดเอง ถ้าหม้อข้าวมันไม่ดีดมันก็สุก
มันจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นยังไงเวลาหุงแบบอันนั้นอะหุงแบบเตาแก๊สหุงมันจะเป็นยังไงนะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่ มันจะไม่มีการเอามาทำข้าวต้มข้าวโจ๊กอะไร
เออ
มันเป็นข้าวสวยกินได้เลย
เออ